สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้เราจะพาทุกท่านไปรู้จักกับเกมที่แตกโหดที่สุดของค่าย PG เวอร์ชั่นใหม่กันนะครับผมหลังจากที่ PG มีการอัปเดตมาแล้วจะเป็นเกมอะไรกันบ้างไปดูกันเลย
120กูกลับมาแล้วโอ้โห scatter Y3 ไม่เหลือคร
ไม่ขนามือัพี่เลย
บไม่ขนามือพี่เลยไอ้น้อง
<laughs> ทีหลังขอเก่งวันนี้หน่อยนะ
เธอบอกกับฉัน มาครับผมก็สำหรับวันนี้เนี่ยผมเอ้าเฮียกดผิด ก็สำหรับวันนี้เนี่ยครับก็มาเจอกันอีกแล้วเนาะกับเกม Loser Rumble นี่ครับ ก็ กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยเนี่ยฮะก็สำหรับวันนี้เจอกันอีกแล้วเนาะกับเกมนี้มาทีไรก็เสร็จทุกรายนะครับมา ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงอะไรใครที่ยังไม่กดไลค์กดติดตามเนี่ยก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะเพราะแบบ เริ่มได้กลิ่นละ
เริ่มมีกลิ่นแล้วนะ
กลิ่นเกลือปิ้งไก่อะไรอย่างเงี้ย ไปครับ20เลยเราสาย โลภละโมบโฉบฉาบอยู่แล้วนะถ้าเกิดก็เกิดครับถ้าคลิปนี้ไม่เกิดก็ อัดคลิปใหม่ครับ ขอดีๆไอ้น้องพี่ขอดีๆเลย สวย โอ้โห แจมแจมมา แจมแจมมาเลย แจมแจมมาเลยเนาะ สวย สวยครับ โอเค เค ไม่ได้เรื่องนะอันเนี้ย ได้เรื่องนะ ได้เล่นนะอันเนี้ยได้เล่นเลย สวยครับ สวยฮะโอ้โห scatter ขาดตัวเดียวพวกเองว่าไงวะ scatter ขาดตัวเดียวพวกเองว่าไงวะ ตัวเดียวมันก็ไม่มาเนาะ ตัวเดียวมันก็บ่มาเนาะหัวหน้า เซ็งว่ะ120ไปเลย พูดเล่นพูดเล่นลดก่อนลดก่อนไม่แตกไอเวน ฟรีไม่โอ้โหสวยเลย เอาละครับน้องโอเคน้องชายไหลไป120กูกลับมาแล้วโอ้โห scatter Y3 ไม่เหลือคร
ไม่ขนามือัพี่เลย
บไม่ขนามือพี่เลยไอ้น้อง
<laughs> ทีหลังขอเก่งวันนี้หน่อยนะ
โอ้ คนจะเกิดเอ้ย อย่ามาคุมกำเนิด ฟรีเกมอะจัดมา คนจะเกิดฟรีเกมไม่คุมกำเนิดซะแล้ว
มันจังหอมฉุย
เอาแล้วไง เป็นเรื่องอะไรไง ฮะเป็นเรื่องละเป็นเรื่องละ <laughs> โดนกูแน่รอบนี้ โดนกูแน่ครับ ผีแบบนี้ไม่ได้มีบ่อยๆนะบอกเลยนะ เฮ้ย
ไม่ขนามือพี่เลย
ตอนนี้เป็นเวลาบ่ายสองนะจ๊ะ
<laughs> ทีหลังขอเก่งวันนี้หน่อยนะ
เป็นน้ำทางเนี่ยผมเกมไก่โรสเตอร์ลัมโบ้นะก็วันนี้อยู่กับน้องหมึกเนี่ย สวยงามคูณ8นะเหลืออีก2รอบสุดท้าย รอบสุดท้ายคูณ9เชี่ยแล้วมีหวายมึงไม่ไหลไวเว โอ้ยหนอ กูเศร้าว่ะ ก็ประมาณนี้เนาะ เจอกันใหม่คลิปหน้าโอ้โหเบ็ดพันเลยเหรอ โอ้ไม่เอาไม่เอาหมดกูว่าหมดแน่นอนถ้ากูเบ็ดพันเนี่ยเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันฮะ